คนที่ไม่ได้ตั้งกล้องขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้น้องๆเซเลบแต่ละท่านนะคะอยู่กับเราจนถึงช่วงท้ายงานเลย นอกเหนือจากการแดนซ์การร้องเพลงแล้วนะคะมาให้เราสัมภาษณ์ทำความรู้จักนะคะกับผลงานต่างๆแล้ว น้องๆแต่ละท่านก็ยังอยู่กับเรานะคะจนถึงช่วงท้าย เรียกว่า มาแสดงความยินดีจริงๆค่ะ
น้องๆนะคะชุดน่ารักสดใสนะคะเข้ากันกับตุ๊กตาของเราเลยค่ะ
ถามว่าเราจะเดาได้ไหมว่าตุ๊กตาสควิชเมลโล่แต่ละตัวเป็นอะไร เรียกว่าเดาเกือบไม่ได้เพราะว่าเขาผสมผสานแบบ
เอาลงตัว
เกือบแบบว่าเอาสองอย่างมาใส่ในตัวเดียวกันใช่ไหม
อาจจะมากกว่าสองค่ะ
ใช่ค่ะอาจจะมากกว่าสองด้วยที่น้องเขาถือนี่จะเป็นคอลเลกชันที่บอกว่าเป็นแบบสุ่มอันนี้ซื้อมาเองเป็นคอลเลกชันใหม่แล้วมีกลิ่นด้วย และตัวโตนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเห็ดนะคะแต่ไม่มั่นใจว่าผสมกับอะไรนะคะ แต่ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าตุ๊กตาสควิชเมลโล่นะคะสามารถเข้าเครื่องปั่นได้เลยใส่ถุงถนอมผ้านิดหน่อยนะคะปั่นแล้วไม่ต้องกลัวว่าเส้นใยจะกระจุกไปเป็นก้อน
ไม่ต้องกลัวขาดด้วยนะคะเพราะว่าการตัดเย็บนะคะเนียบมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราแทบไม่เห็นได้หรือไม่เห็นปมเลยอันนี้เก็บทุกรายละเอียดเลยจริงๆของเขาดีจริงๆสควิชเมลโล่นะ
ของดีแล้วมีคุณภาพนะคะต้อง Squishmallow แน่นอน 100% ค่ะ
ราคาน่ารักนะคะแล้วก็สามารถหยิบจับได้ช็อปกันได้เหลือเงินเก็บกันอีกเยอะเลย ชอบแบบไซส์เล็กนะคะก็ตั้งแต่พวงกุญแจเลย ขนาดกลางนะคะหรือขนาดโตที่เราถือเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน สำหรับไซส์ 16 กับไซส์ 20 นิ้วนะคะไม่ได้มีเพียงแค่เอาไว้เป็นของแถมแต่มีจำหน่ายภายในงานด้วยค่ะ
ใหญ่จับสุดสะใจมากๆเลยค่ะ
นางแบบนายแบบนี้ต่อแถวยาวไปจนถึงด้านหลังสุดเลยนะน่าจะ50ชีวิตได้ โอ้โห ทุกท่านยังอยู่กันใช่ไหมคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ที่บอกว่าเสียงปรบมือแผ่วๆนี่กำลังตั้งกล้องอยู่นะคะ
ตบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะน้องๆจะมีกำลังใจแล้วก็อยากจะเดินต่อไปนะคะ
จีจ้าเลือกได้หรือยังคะว่าจะเอาเป็นพวงกุญแจกลับบ้านเป็นตัวไหนหรือว่ายังเลือกไม่ได้ใช่ไหม
ยังเลือกไม่ได้ค่ะเพราะว่าน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
งั้นเอาตัวใหญ่กลับบ้านไปก่อน
เอาตัวใหญ่ไปก่อนตัวเล็กพรุ่งนี้ว่ากัน
พรุ่งนี้ว่ากันนะคะ แซวกันเองค่ะยืนกันอยู่สองคนนะคะวงเวียนกันอยู่สองคนนะคะ ชื่อเรียกของ Squishmallow นะคะจะเป็นเอกลักษณ์ เรานี่บอกเลยเราคาดการณ์ไม่ได้เราเดาไม่ได้เลยว่าชื่อเขาอะไรสังเกตจากป้ายค่ะ
น้องก็จะอยู่ตรงหูนะคะ
ค่ะ ชุดเขาวิบวับมากเลยอ่ะชุดสวย เข้ามากเลยนะคะกับตุ๊กตา Squishmallow
และตุ๊กตาแต่ละตัวนะคะก็จะมีชื่อเรียกนะคะไม่เหมือนกันนะคะเป็นตัวละครสัตว์แล้วไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นการผสมผสานอะไรยังไงกันบ้าง เป็นทั้งสัตว์เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งผลไม้ เป็นผัก แล้วก็แปลงร่างเป็นสควิชเมลโล่ นะ โอ้อันนี้เรื่องจริงนะคะบางทีเราดูกันอยู่นะคะอันนี้เป็นม้าน้ำโอ้แต่เราทำไมมันดูเหมือนแบบ เป็นปลา เอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ด้านข้างก็กำลังจะยก
นี่ เข้ากันเลยนะคะสีเขียวหมดทั้งตัวเลย
ใช่ไม่ต้องรีบนะคะลูกหันไปยิ้มหน่อยหันไปยิ้มหน่อยชีสเนอ น่ะนั่นแหละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ห้างปิดตี 3ค่ะลูก
รอแฟนๆยาวๆนะคะ
โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเพิ่งเดินเวทีนี้เวทีแรกด้วย เป็นนายแบบเวทีแรก นางแบบเวทีแรก
อาจจะเขินๆหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าเวทีต่อไปนะคะ น้องเนี่ย ก็ยังไม่เขิน
ใช่ค่ะจะชินแล้ว
ก็จะไม่เขินแล้วนะคะก็จะ
เดินครั้งแรกจะเขินนิดนึงใช่ไหม
ใช
ครั้งต่อ่ไปจะเริ่มชินแล้ว แต่บอกก่อนเลยว่าใครที่มางานแบบ เดินแฟชั่นโชว์ของ Kido Pacific หลายคนแล้วแจ้งเกิดเวทีแบบนี้ เพราะว่าในเรื่องของความสามารถนะคะ เวลาที่โพสต์ออกไปเป็นสื่อสาธารณะหรือว่า หลายๆท่านมาเห็นมาเจอในงานอีเวนต์แบบนี้ เขาทาบทามไปถ่ายโฆษณานะชิจ้า
ใช่
มีงานอีเวนต์ต่อไป มีงานโฆษณา มีงานถ่ายแบบ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ น้องถือตุ๊กตาเป็นลูกมะเขือเทศนะคะ อันไซส์เล็กแต่ว่าน่ารักมากแล้วมะเขือเทศเนี่ยไม่ใช่เป็นลูกนะเขาผ่าครึ่งมาให้ค่ะ
ค่ะ ผ่าครึ่งเหรอไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วแต่ว่าผ่าครึ่งมาให้
ไปแล้ว แล้วเขาผสมกับอะไรอะคะ
น่าจะมะเขือเทศเพียวๆหรือเปล่า
มะเขือเทศเพียวๆนะคะ อันนี้เป็นแมว เป็นยูนิคอร์น เป็นอะไรก่อน ผสมกันสองตัว เป็นยูนิคอร์นกับแมว ชื่อนะคะ อ่านที่ป้าย อ๋อ น่ารักมาก ไม่ต้องรีบนะคะลูก ยิ้มหวาน สดใสมากเลย ดูเหมือนขี้อายนะ แต่ยังโพสสวยเชียว หนอ
มาแล้วค่ะกับไซส์ใหญ่ของเรา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยังอยู่กันใช่ไหมคะกำลังใจ หลายๆท่านที่เพิ่งเดินมาถึงในละแวกนี้นะคะโซนนี้นะคะเป็นโซนของเล่นนะคะของเด็กอ่อนเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่ต่างๆ กระเป๋าเดินทางนะคะสามารถช็อปกันได้นะคะบริเวณรอบๆตรงนี้ กระเป๋าเดินทางหลายๆแบรนด์คุณภาพดีนะมีการรับประกันสามารถช็อปได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังจะมีเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่ด้วย ยังสามารถช็อปได้ ชั้น2เนี่ยแห่งนี้มีให้ท่านเลือกกับการช็อปทุกครั้งนะคะที่มาที่นี่เมกะบางนาค่ะ และรวมไปถึงนะคะกับสินค้านะคะแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะคะที่อยู่ภายใต้ในส่วนของบริษัท Kiddo Pacific อย่างในส่วนของ Squishmallow นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเปิดตัวกับคอลเลกชันใหม่ปี 2024 นั่นเอง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ด้านข้างเวทีนี้เขาบอกว่าเงียบแล้วนะไงเงียบไม่ได้ หนอ
เป็นวัวนะคะ
อะไรเป็นวัวคะ
ตุ๊กตาค่ะเป็นวัว
หันมามองหน้าพี่บอกว่าพี่เป็นวัวพี่ก็ตกใจสควิชเมโลนะคะเป็นวัว เล่นกันเองอยู่สองคน อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นของกิน ไอติมไหม
วิปครีม
ไอติมอะไรมีหาง
ตัวอะไรคะ เม่นผสมกับอะไรหรือเปล่า
เม่นเหรอ
กระรอก
กระรอก แล้วก็ไอศครีม โอ้ยน่ารักคนถือก็น่ารักนะคะตุ๊กตาก็น่ารัก ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ โอ้
อันนี้มีเชอร์รี่ปักบนหัวด้วยนะคะ
เชอรี่ปะหัว ไอติมใช่ไหม
ใช่แน่ๆค่ะแล้วก็ผสมกับแมว
น่ะ แมว ฐานด้านล่างเป็นแตงโมใช่ไหม แตงไทย โอ้โห เราไม่ได้มีเพียงแค่แบบ 4-5 แบบเนาะเรียกว่า 30-40 แบบได้ไหมจีจ้า
มีเยอะมากๆเพราะว่าคอลเลกชันหนึ่งนะคะเขาก็ออกมาหลายตัวมากๆเลย
ใช่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ นายแบบนะคะเอาปรบมือให้กับนายแบบหน่อยค่ะ เวทีแรกเขาเขินนะต่อมาเขาเริ่มยิ้มต่อมาเริ่มยิ้มกว้างขึ้นกว้างขึ้นตอนนี้ไม่เขินละ ให้เวลาเอ้ยตอนนี้นั่งได้แล้วไม่เขินแล้ว เป็นงานเป็นการแล้วนะ ไอ้จ่า เป็นตัวอะไรอันนี้เป็นตัวอะไร
หมูไดโนเสาร์ผสมกับหมูวัว
ไดโนเสาร์
แมว
วัวอีกแล้วเหรอหันมามองหน้าพี่ทีไรบอกพี่วัวอีกแล้วเพนกวินไหมวัวก็ได้เพนกวินหมู
ผสมกัน อันนี้ไม่รู้
อย่าลืมสงสัยว่าตัวอะไรนะคะดูได้ที่ป้ายนะคะ ผิว สนใจนะคะอยากติดต่อสอบถามในเรื่องของการเดินแบบสอบถามได้ด้านหลังเวทีนะคะ สนใจร้องเพลงหรือเต้นนะคะ ติดต่อด้านหลังเวทีอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเดินมาหากันเยอะมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะลูกใครครับปรบมือด้วยนะคะ เฮ้ยต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้
จะได้มีแรงฮึกเหิม
จะให้มีแรงนะจำลูกตัวเองไม่ได้วันนี้แต่งตัวแปลกๆไง น่ารักเลยนะคะส่วน Squishmallow ยิ่งน่ารักขึ้นไปใหญ่ คุณแม่อย่าลืมช็อป Squishmallow ด้วยนะคะคุณแม่ขา
มาแล้วค่ะปลาหมึก
ป้ามือเมื่อสักครู่เขาร้องเพลงเพราะมาก ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เสียงใส
เขาร้องเพลงนะคะเพลงของแอเรียลเนาะวันนี้ก็เลยมากับเพื่อนในท้องทะเลค่ะ
อ๋อท้องทะเลนี่ปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมึกเลยค่ะ
ปลาหมึกกับอะไร ปลาหมึกเพียว
ใช่ปลาหมึกอันเนี้ยหนูเห็นแบบเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะน่ารักมาก
ๆคะ โอ้โห ยิ้มหวานให้กับกล้องด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ส่งมาเป็นกำลังใจเป็นระลอกระลอกนะคะ แผ่วไม่ได้น้องไม่กล้าเดิน ส่งมาเรื่อยๆนะคะ หนา
นั่นตัวอะไรคะพี่พี
หมี ตุ๊กตาอะไรดีอะจำไม่ได้ แต่หน้าตาเหมือนเห็ด เคยเห็นเห็ดยิ้มได้ไหม Squishmallow ไงนะ เชื่อว่าวันนี้น้องๆทุกท่านเนี่ยนะคะเต็มที่ กับงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่มากๆเลย ซึ่งอยู่กับเรานะคะกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย เพราะว่าเรามีการ blocking กันด้วย ตั้งแต่ช่วง 10:30 น.จนถึงตอนนี้เลย นอกเหนือจากน้องๆนะคะที่ทุ่มเทสำหรับงานนี้ ผู้บริหารนะคะของทาง Kiddo Pacific ก็จะทุ่มเทเสมอนะในเรื่องของการคัดสรรคอลเลกชันนะที่น่ารัก มามอบส่งต่อให้สำหรับแฟนคลับทุกท่านค่ะ
แล้ววัสดุที่เขามาใช้ทำของเล่นนะคะคือคุณภาพสูงมากๆไม่พังง่ายนะคะเล่นได้ยาวๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทาง Kiddo Pacific เนี่ยจะคัดสรรของเล่นที่เป็นคุณภาพจริงๆ อย่างที่ติช่าบอกนะคะ เขาบอกนะว่าของคุณภาพดียังไงผู้ซื้อก็ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน อย่างในส่วนของ Squishmallow ย้ำเลยค่ะ ไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยมองข้ามไปเวลาที่จะเลือกซื้อตุ๊กตาแต่ละครั้งหรือหมอน Squishmallow เป็นได้เกือบทุกอย่างจริงๆนะคะ ยกเว้นเป็นผ้าห่ม
อันนี้เป็นแตงโมค่ะ
แตงโมกับอะไร แตงโม แตงโม แตงโม
แตงโมมีน่าค่ะ
แตงโมมีนาแตงโมยิ้มได้ ขอ เสียงปรบมือด้วยนะคะ นายแบบนางแบบหน้าใหม่ให้กำลังใจกันด้วย เวทีหน้า ต้องกล้าเดินแน่ๆต้องกลับมาอีกแน่เลย เพราะว่าบางทีมาหนึ่งครั้งรู้สึกว่าเสียงเงียบไม่กล้าเดินคุณพ่อคุณแม่ต้องให้กำลังใจเป็นระลอกนะคะ อันนี้นะคะ นายแบบนะคะเด็กโตเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยิ้มด้วยยิ้มให้ช่างภาพด้วยนะคะ ไม่ต้องเขินนะคะอยู่บนโพเดียมนู่นช่างภาพอยู่นู่นช่างภาพอยู่นู่นยิ้มยิ้มนั่นแหละค่ะ นั่นแหละโอเคเก่งมากเลยค่ะ เวทีแรกก็ต้องเขินเป็นธรรมดานะคะไม่แปลกค่ะ แล้วอันนี้เป็นลายเสือดาวใช่ไหมคะจีจ้า ผสมกับหมี
ใช่แล้วค่ะ
แน่ๆถ้าจริงๆสิ่งมีชีวิต มีหน้าตาแบบนี้เราจะเรียกว่าน่ารักเลยนะ
น่ารักทุกสิ่งมากๆ
ใช่ค่ะ โอ้โอ้ หันไปยิ้มอีกรอบนึงหันไปยิ้มอีกรอบนึงยิ้มนานๆยิ้มนั่นแหละค่ะลูกเก่งมากนะคะไปโพสต์แล้วไม่ต้องรีบนะคะ ให้โอกาสช่างถ่ายภาพนิ้วล็อกได้กดก่อนนะคะ
Ladies and gentlemen, let me share a secret with you. This is my favorite DJ, DJ FDB.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสาวน้อยจีจาร์ดเนี่ยเมื่อสักครู่ก็ไปเต้นกับเขา ใส่ถ่านมากี่ก้อนคะคุณแม่ แรงยังไม่หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางซาวนะคะด้านข้างกิติมาศักดิ์แบตจะหมดแล้วนะคะ ช็อตแล้วนะคะด้านข้างไม่ใช่เครื่องนะคะ คนดูแลซาวงานนี้นะคะ เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่กิติมาศักดิ์เลย แซวก่อนก่อนที่จะหลับไม่ได้ต้องแซวสาว ต่อไปค่ะ ชุบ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 โอ้น่ารักมากเลย เมื่อสักครู่นี้ใครขึ้นเวทียังไม่ได้ของเล่นไปทวงกับคุณต้นด้วยนะคะ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้โหโอ้โห วันนี้หนูต้องได้สัก100 รูปกลับบ้านแล้วค่ะลูกเอ้ย เก่งมากเลยค่ะ จนสายชีสโอเค ไปกันต่อ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะกำลังใจเป็นระลอกนะคะเรื่อยๆอันนี้นะคะจะสลับกันแล้วนะคะ นางแบบนะคะเด็กโตนะคะแล้วก็เด็กเล็กนะจะสลับ และก็จะไปสู่โหมดนะคะ นายแบบนางแบบรุ่นพี่นะคะหรือเซเลบนั่นเอง ยิ้มหวานครับมองกล้องนะครับยิ้มหวานนั่นแหละเก่งมากครับ โอเค ไม่ต้องรีบนะคะ มาแล้วต้องได้ภาพกลับนะคะ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับเปเป้ด้วยค่ะ บ้านนี้บอกเลย ชุดขนมา10วันนี้ได้ใช้กี่ชุดคะ5 ชุดถึงไหมได้อยู่ จริงๆถ้าจะถามในเรื่องออกแบบชุดน่าจะถามบ้านนี้ได้นะ โอ้โห สดใสเหมือนสควิชเมโล่มากเลยนะคะ น่ารักเนี่ยมุ้งมิ้งมาก ชุบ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 ป่า ทำไมสดใสขนาดนี้ มากันต่อเลยค่ะ ปรบมือได้นะคะปรบมือได้นะคะหน่อย อย่าปรบมือในใจนะคะ หันไปยิ้มหวานก่อนหันไปยิ้มหวานนั่นแหละ mini heart mini heart ส่งหัวใจนั่นแหละครับยิ้มหวานในกล้องนั่นแหละ ไม่เขินกล้องแล้วเก่งมากเลยนะครับ โอเค มากันต่อค่ะ บอกแล้วบ้านนี้ขนเสื้อผ้ามาเยอะนะคะ เต้นและร้องแล้วนะคะเดินแฟชั่นโชว์กันต่อนะคะ ยอมจริงๆนะคะ กับพลังงานที่ล้นเหลือของเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้าวหอมกับเปเป้นะคะ รับงานอีเวนต์ด้วยนะคะ ติดต่อกันได้ ร้องได้เต้นได้รำได้ แล้วก็เล่นดนตรีก็ได้นะคะ ที่บ้านเขามีชุดให้เช่าด้วยนะ เก็บค่าโฆษณากับคุณแม่ได้ค่ะ ล้อเล่น ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ป้ายเราสูงไปใช่ไหมลูก โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ สาวน้อยน่ารักนะคะ หน้าตาน่ารักมาก น้องเคียร่านะคะ คิดว่างานต่อไปน่าจะเห็นเป็นการประกวดแน่ๆเลยอ่ะ น้องแบบสวยฉ่ำมากเด็กโต เอ๊ะน้าคุณ ผู้ส่งเข้าประกวดแทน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 จริงๆจริงๆต้องเป็นดนตรีนี้ของน้องน้องจีซ่าค่ะ แซวได้นะคุยได้พูดได้ วันนี้จริงๆมาเป็นพิธีกร แต่เห็นตุ๊กตาปุ๊บนะคว้าตุ๊กตาเดินแบบเลยเขาว่ามืออาชีพ ซีนายนะคะ ใช่ค่ะ เราเห็นตั้งแต่เป็นเชฟแล้วนะคะ ตอนนี้เราเป็นนายแบบไปแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเนเน่ค่ะ เรารู้จักกับเขาในยุคแรกๆ รักติดเซเลนแน่ จอ ตอนนี้นะคะ รุ่นโตเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็น finale แล้วใช่ไหมคะ ยังนะคะ วันนี้ 50 ชีวิตนะคะ โชว์ชุดสุดท้ายขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมนี้ dance สองรอบ แล้วก็ยังต่อกันด้วยเดินแฟชั่นโชว์นะคะ ชึบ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  น่ารักมากเลยค่ะ ฟุ้งฟริงนะเนี่ย เชื่อได้ ว่าสาวๆเป็นได้ซะทุกอย่างจริงๆ เป็นนางแบบก็ได้ อย่าลืมนะถ่ายรูปและโพสต์เปิดค่าสาธารณะด้วย Squishmallow 2024 ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ยังอยู่กันใช่ไหมคะ โอเค เช็คเสียงยังอยู่ครบ อ๋อ ชึบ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  ตอนนี้นะคะ ทีม dance ทีม cover นะคะ ปิดท้ายด้วยโชว์แฟชั่นโชว์นะคะ ก่อนที่เราจะไป finale นะคะ เรียกว่า มางานนี้นะคะเก็บทุกรายละเอียดในเรื่องของการแสดงจริงๆ ชึบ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  นึกว่าเด็กโตนะเนี่ยเด็กสมัยนี้นะเอวบางร่างน้อยนะสูงโปร่งมาก โอเค สวยงาม และตอนนี้เปลี่ยนโหมดเป็นกล้องเลย เปิดกล้องรันยาวกันไปเลยกับ Squishmallows New Collection 2024 ค่ะ เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันนี้นะคะ ถือเรียกว่าฤกษ์งามยามดีของแท้ และสำหรับงานดีๆกับการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะไม่ได้จบเพียงแค่การเปิดตัวให้ได้เห็นคอลเลคชันใหม่ ยังสามารถช็อปกับคอลเลคชันใหม่ได้กับโปรโมชั่นส่วนลดอีก 5% คอลเลคชันใหม่ค่ะ และคอลเลคชันต่างๆยังมีโปรโมชั่นส่วนลดให้ทุกท่านได้ช็อปแบบสบายๆเอาไปนอนก่อนเล่นกันอีกด้วยกับ Squishmallows ที่ดูแลนะคะภายใต้บริษัท Kiddo Pacific นั่นเองค่ะ finale นะคะยาวๆไป 50 ชีวิตค่ะ สอง สาม โอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ